กราบสบายดีตอนเศร้าๆเนาะอยู่ที่ตาแขกนะทุกคนมันนี้เดินทางมากราบพระธาตุสีคโคตรตะบองเนาะทุกคนอยู่ท่าแขกอยู่คำมวลนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศย่ำเศร้าๆนี่มามีบาวเจเจ๋คำเนาะบาวเอื้อสเนลบานัทสนนล้วนนละกะ บะมอสอมบะมอสเดียวสิพาทุกคนเนะาะเข้าไปเบง่งอยู่ในเขตวัดหรือว่าเขตพระธาตสีโคตตะบองเนาะที่เป็นเรื่องราวาแต่บูหานเนาะถือว่าก็เป็นนันเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เป็นอ่าอันข้อง ของศาสตร์ลาวเหาเอเดี๋ยวไปติดตามส้มกันทั้งข้างในบาพี่น้องเป,อเ,เป็นภาพบรรยากาศบ่าวเจเนะกำลังเอ็กซ์โขสงสัยเมาสบายดีพี่น้องอเจคำกลับมาเนาะ ผู้คุมได้หนิเอที่เอ็มผู้คุ้มเอที่เอ็มถือว่ามอนีเบ้าเจเป็นคนน้ำหนาทุกคนได้หับชมกันในคลิปนี้เนาะถือว่าครั้งแรกที่ทีมงานซอกเกี่ยงแถวในเข่ามาเลาะเนาะเรื่องเล่าอะไรนี่ เรื่องเล่าตำนานเนาะก็เป็นจังวะก็บวกเข้าใจนเนาะเดี๋ยวสิไปอ่านเบื่องเัินอยู่ข้างในนี่ก็เทว่า,เ,เ,า,วาเพื่อหักษาเหิตของประเทนี้เนาะลาวหามม่ยิ่งนุ่งส่งและกระโปรงสันเขินเขินเขาไหวพระธาตุภาษาบอกสะ มาละยะบอกตระกูลอืมป่ะทุกคนถือว่าเบาอม่อนเบาเจน้ำหนาแล้วนี่ก็สิเป็นวัดเนาะทุกคนวัดก็คืนอนนาจะเป็นวัดซีโคดนี่แหละเนาะก,ก็สิมีคันมักเบง มีขันหมักเบง่งมีถูมีเทียนเนาะนเ,นเอ่อเปิดไปไ,วไ,ปวไหวอันนี้คือซีเมนเซียงซี่เน,นานะ,นะเอาก็ถือว่าครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่ได้เข้ามาไหว้พระทาตุประเออพระธาตุอัน สีโคโตรนมโดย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 เนาะน,น,นี่ก็ถือว่าได้เรียบร้อยเป็นที่เรียบหอย สิาพาทุกคนไปกราบไปไหว้เนาะประทัดสีโคตตะบองเรื่องราวตำนานกับสมัยพุูดและวัดวัด บายอีกรอบเนาะทุกคนถือว่า,าภาพบรรยากาศหน่อยกับทิว่าขเขามาฮอดประธานแล้วเนาะประธานาที่โคตบองชื่อแหงเงินขะม่วนนาะเป็นครั้งแรกที่ท้าววอนได้เขามาในในจุดนี้เนาะกัถือว่ากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ไอ้นองเขาได้ฮับเบิง่งลฮับชมว่าผู้ใดที่ประธานได้เคยมาเนาะก็อยากบอกต่อเนาะให้ มาเที่ยวมาชมบินมาแค่นี้ของเงินบ้านเฮาหรือว่าเป็นภาสผู้บ้านคู่แขงก็ว่าแมนเนาะทุกคนไปเฮาสิพากลับไปไหว ทิศตะเวนทิศตะเวนตกเนาะก็สิเป็นติดกับแม่น้ำคลองติดกับแม่น้ำคลองฝั่งที่เห็นแนวไปฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะแนวไปฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งไทยอันนี้วัดวัดนี้กัอยู่ติดกับแม่น้ำคงหรือว่าแม่น้ำคลองนั่นเนองเนาะ ภาพบรรยากาศอันที่สวยงามเนาะทุกคนถาผู้ใดโท่นนา,น,าทนในมาเนาะถาผูใดโท่าณในมาก็ถือว่าคลิปนี้เนาะที่มีประโยชน์ให้ทุกคนในเขามาหาชมเนาะถาผูใดอยากมาก็มาได้เนาะทุกคนเชิญชวนมาเลยเชิญชวนมาอยู่เมืองถาแขก เนาะหรือว่าแข็งขมวนน่ะเองนี่แหละเนาะถาดสีโคตรตะบองโตจริงเสียงจริงเนาะก่อนอื่นก็นกนขอโทษขอขมาเดอ้อที่ลูกลานได้มาถ่ายเนาะ <c oughs> ขอให้ลูกให้ลานวิวขึ้น <c oughs> ลายๆและก็นขอให้คนเข้ามาับชมหลายๆเนาะในคลิปนี้เนาะแต่ว่ามากาโบได้มีตากล้องเนาะทุกคนมาก,กันก็นมากแบบ บังเอิญกับแม่นเนาะบได้ตั้งใจที่ว่าจะมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายในจุดนี้แต่ว่าได้มาหอดแล้วกัเก็บภาพบรรยากาศเนาะอ,อันสวยๆอันสวยสดงดงามนี่ให้ท่านผู้ชมได้เขามาเบิง่งได้เขามาติดตามเนาะอ,อย่าลืมเนาะถามีประโยชน์กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะนนี้กระบปาเอื้อเพิ่นกระถ่ายช่องของเพิน่น มัน,ยยมน,นแต่ว่าเรื่องเรื่องเล่าสีโคตรตะบองนี่ก็กาทาวนเนี่ก็สิบุรลหูคักเนาะแต่มีขา่าวข่าวก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนเพิ่นเป็นเป็นนายพานนี่แหละเนาะนายพานไคองไปค่องคองสร้างเลยเนาะ เบื้บ่งตำนานผืนเคือบา,นานอเขาเรียกว่า,า,ายัายางก็เจ้าเจ้าเมืองเนาะเอเจ้าเมืองของอันเมียงจันน <Hey. S 2> ์สร้างสร้างสร้างป่ามันเขามากละวา่าบ่มีผูดด้ใดอันสามารถที่จะไปปราบสร้างเผือกนั้นได้ประกาศหาคนที่ไปไปปราบวสาสดะแต่บ่มีผู้ได้ปราบได้ แต่ปลาที่น,นี่มามาเจอท่าวซีโคตะบองถ้าเพิ่นไปปราบได้พอปราบได้ปุ๊บเพิ่นก็ยกลูกสาวหายเมื่อช่วงลูกสาวหายแล้วปลาที่นี่แหละเพิ่นบ่มากลูกเคยเพิ่นก็เลยให้ลูกสาวอ่ะถามหาจุดอ่อนของลูกเคยว่าจุดอ่อนของลูกเคยเนี่ยทิจัแน่มันเออทิจงไดเอ็นท่าวซีโคตะบองจริงจิตตายอันนั้นจะขาตายได้นะแต่วานนี้แล้วพอจุหูจุดอ่อนแล้วก็คือเอาไมรน่ะส่วนส่วก้นนั่นนะ ก็ถือว่าก็ถือว่าเอาลูกหนาเนาะถือว่าทางกับดักไว้อยู่ที่ในโถส่วมหรือ,อรว่าห้องหนามเนาะแล้วก็วังวังขาหวังขาลูกเคยแล้วก็เลยก็เลยได้ได้สิ้นประชดเนาะถือว่าเ <ๆ S 2> สียชีวิตกับเพื่อนกับเพื่นกัสามแสีงนครวิญญาณไว้ด้วยว่าให้มีหกสามอย่างสื่งที่จะเลินมีอย่างอย่างยังไงมูใหญ่แล้วก็สามเสือ หินผูนกไม่ก็ถือว่าหินผูกก็เห็นแล้วเนะาะส่างสว่วงระยะนี่แล้วก็งูใหญ่ก็เห็นแล้วเนาะยังเหลือแต่สร้าง,งเผืออสร้างเพือกนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในโบสถ์ ภายในโบสถอยู่ในวัดนี่แหละนะทุกคนขอขามาลาโทษเดอ้อที่ลูกเนาะมือใน,ในไีไดทายลิปหรือว่าถ่ายทำเนาะให้ทุกคนเ้าได้เขาวาหับชมถ้าที่ผ่าประการใดก็ขอโทษในตรงนี้เนาะบด้ลบลูแล้วก็บไร้ลวงรับเดอ้อออ <c oughs> แต่ว่าได้มาและวกัขาถ่ายทำเนาะเป็นเรื่องเป็นเล่าน,นี่ก็สิประกอบไปด้วยเครื่องถวายสังฆทานเนาะนทุกคนที่พอออก,ออกตน้นญาณโยมที่เขามาหลับสลาดหรือว่าทำบุญเนาะกสิยนจะเป็นพระใหญ่เนาะภายในบวชนี่ก็จะเป็นพระใหญ่ วันนี้ห้าก็สิมาไหวเนาะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <c oughs> ขอบุญขอคุณขอสอขอหลาบเด้อเนาะนี่ก็เจอผ่านไปก็เจอเป็นพีกะายเนาะเฮาสิมาเนาะนี่ นี่คือหิงคูเนาะถ้าผู้ใด้ย่อขึ้นนี่ก็สีมิโสะมีลาบนั่นแหละแล้วก็ไม่มีมีบุญมีกุศนลนะทุกคนเอาลองวัดศาว่นหนึ่งสองส,องสามประดับดยทุกคน ดวงยิบไหนน้องดดที่คอนถือกันแปดร้อยล้านโดดที่ถือก็พอให้คนหุ่นเยนขึ้นเบาขึ้นนุ่มดีเด้อคือทีถือเบาไม่ง่ยเนาะทุกคนเะ าาการถวายแล้วเนาะสิะพาพี่พัน้องไปย่างต่อคุณกำลังเนาะบาเจเนาะ,ะติดตามกันไปเันอีกเนาะทุกคนสิภาพบาเจพาบาเจ,าเจหูกกล้องเนาะทุกคนเออหูกกล้องเอามาลุ้นมาเชียกันไว้ว่าสิดังบ่ สัตว์เลยถือว่าเนาะถือว่ามาฮอนี่กัสิเก็บพระบรรยากาศเนาะคลิปนี้กะสิขอจบเพียงสำนีเนาะทุกคนถือว่าอ่าเป็นบุญหลายเลยเนาะที่พวกเฮาได้เขามากับ <c> ไ <oughs> หว้เนาะกับกูซาอ่าอประทัดสีโคตรตะบองขั้งแรกเนาะก็คือจังหวะเลยเนาะทุกคน ซีโคตตะบองนี่ก็เรื่องเล่าข่าวๆเนาะที่เบาเอือดไอว่าไปเนาะกับบาดเจีนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าข่าวๆเนาะแต่ว่าเรื่องจริงๆกับบัวหูได้ชัดเจนเนาะกับหูแต่ว่าแถวซีโคตนี่เป็นคนที่ว่ามีวิชาอาคมเนาะซื่อว่าป่าสร้างป่าสร้างเผื่อขันได้แล้วก็เจ้าเมืองนครนี่ได้หมอบลูกสาวห้เนาะ จากหันก็เลยแบบว่าพอเถาหรือว่าเจ้าเมืองหันบ่มักลูกเคยนอะแล้วก็เลยวางแผนวางแผนขากบว่าแมนเนาะแล้วก็มีจุดอ่อนของแถวซีโคดก็ถือว่าจุดจุด,จดอ่อนก็ถือว่าล้อมหูเก่าอย่างประมาณนี้แหละแล้วก็เลยได้วางกับดักอยู่ที่โถเสียบโถสวมเนาะแล้วก็ก็เลยขาแถวซีโคดเนาะแล้วก็เลยเป็นผาุ จุดนี้เนาะมองไหวดูกหรือว่ามองเที่ยซีโคดเนาะเสียชีวิตก็ถือว่าได้ตั้งประธานนี่ขึ้นมาก็ถือว่าถาเจาโคดเนาะถาซีโคดเนาะฉะนั้นถือว่าทาวอรกสิไดอำลาพาจากเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าถามีประโยชน์กับคนไหลกดแช่เนาะทุกคนถ้าเกิดว่าถูกอกถึกใจเนาะก็ะอให้ปลายด้วยมือของท่าน ได้จิ้มเข้าไปกดติดตามนอของสองแสงคำของทาวอด้วยนอทุกคนนอสันมือนีสิไปแล้วบายบาย